สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming สำหรับขั้นตอนนี้ครับก็จะทำความรู้จักนะครับกับ J ทู อี อี นะครับหรือว่า Java อี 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 ก็ย่อมาจาก Enterprise Edition นะครับ Java Family นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ Java ทู อี อี นะครับ Java ทู เอส อี แล้วก็ Java ทู เอ็ม อี ซึ่งในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Java ทู อี อี นะครับหรือว่า Java Enterprise Edition นะครับ Java Enterprise Edition นะครับก็จะอำนวยความสะดวกในการพัฒนาแอปพลิเคชันฝั่งเซิร์ฟเวอร์ซึ่งก็จะทำงานในลักษณะของ Client Server นั่นเองนะครับหรือว่าใช้ Java นะครับเป็น Web Application Server นะครับเพื่อที่จะให้บริการแอปพลิเคชันบนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต Java Enterprise Edition นะครับก็มีวิวัฒนาการมานะครับตั้งแต่นะครับเริ่มในส่วนของ J ทู อี อี มานะครับก็จะมีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง นะครับ Enterprise Java Platform นะ Servlet นะครับ เจ เอส พี อี เจ บี เจ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม ไอ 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 โอ พี นะครับซึ่งก็เป็น Component ที่ต่อมาครับก็พัฒนาเป็น J ทู อี อี นะครับอัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ก็จะมี ซี เอ็ม พี นะครับ Connector Architecture นะครับต่อนั้นครับ J ทู อี อี ก็พัฒนาเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ครับมีทั้งในส่วนของ Web Service นะครับ Management การ Deploy Async Connector นะครับพัฒนามาเป็น J ทู อี อี ห้า นะครับ Ease of Development Annotation อี เจ บี สามจุดศูนย์ นะครับมี Persistent เอ พี ไอ นะครับแล้วก็มีการอัปเดต Web Service ใหม่นะครับในส่วนของ Ease of Developer นะครับซึ่งก็เป็นโค้ดสำหรับการพัฒนาในเวอร์ชันที่ ห้า ก็จะประกอบไปด้วย Peering Extensible นะครับ Profile Ease of Dev นะครับ อี เจ บี Lite นะครับ RESTful ดับเบิลยู เอส ซี ดี ไอ แล้วก็มีในส่วนของ Web Profile แล้วก็ Manage Bean แล้วก็ในเวอร์ชันปัจจุบันครับก็คือ J ทู อี อี เจ็ด นะครับซึ่งก็จะเป็น J ทู อี อี ในเวอร์ชันปัจจุบันนั่นเองนี่คือพัฒนาการของ J ทู อี อี นะครับมีเวอร์ชันต่างๆออกมานะครับทั้งสิ้นเริ่มจาก หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็เป็น J E ห้า หก เจ็ด นะครับคราวนี้ภายใน J ทู อี อี นะครับก็จะมีสถาปัตยกรรมหรือว่า environment นะครับอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก client นะครับ client ก็คือเครื่องลูกข่ายนั่นเองทางฝั่งของ J ทู อี อี ก็จะทำงานบนเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือว่าเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเองซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า client ก็จะเรียกเข้ามาตรงบล็อกนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะมี Servlet เจ เอส พี เอช ที เอ็ม แอล เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับเรียกเข้ามายัง อี เจ บี นะครับเป็น Application Server แล้วก็มีในส่วนของ Enterprise Java Service นะครับ เจ เอ็น ดี ไอ เจ ดี บี ซี เจ ที เอ Java Mail เจ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม ไอ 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 โอ พี นะครับแล้วก็ มาทำการติดต่อกับระบบฐานข้อมูลต่างๆ หรือว่า อาร์ ดี บี เอ็ม เอส นะครับ Relation Database Management นะครับ ซึ่งเรามาทำความรู้จักกับ อี เจ บี นะครับ Enterprise Java Bean นะครับ ซึ่งก็อยู่ภายในส่วนของ Application Server นี้ เป็น Component แล้วก็มาตรฐานในการติดต่อระหว่าง Component กับตัว Container นะครับ ซึ่งผู้พัฒนาสามารถที่จะนำ Component ต่างๆ ไปประยุกต์ใช้งาน สำหรับในส่วนของ เจ เอส พี นะครับ หรือว่า Java Server Page ก็เป็น Component ในระบบ Network ที่ทำงานในรูปแบบของเว็บนั่นเองนะครับ หรือว่ามีการ request response ซึ่งก็จะมีการจัดการกับ request ที่ถูกส่งเข้ามาจาก client และเมื่อทำการประมวลผลเสร็จก็จะ response กลับไปยัง client นะครับ เรามาทำความรู้จักกับ J ทู อี อี Multi-Tier Environment กันต่อ โดยที่นะครับในส่วนของ Client เองนะครับ ก็จะเรียกว่า Client Tier นะครับ ในส่วนของ Middleware นะครับ จะเรียกว่า Middle Tier นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Data Tier นะครับ หรือว่าส่วนของฐานข้อมูล มาทำความรู้จักกับ J ทู อี อี Environment กันต่อนะครับ ภายใน Enterprise Java Service นะครับ ก็จะมี เจ เอ็น ดี ไอ นะครับ เจ เอ็น ดี ไอ ก็คือ Java Naming and Directory Interface ทำหน้าที่ระบุตำแหน่งของ Component และก็ทรัพยากรต่างๆในเครือข่าย เพื่อหา Component ต่างๆที่อยู่บนเครือข่าย เจ ดี บี ซี แน่นอนครับ Java Database Connectivity นะครับ ซึ่งก็จะใช้ในการเข้าถึงข้อมูลหรือว่าการเข้าถึง Database ซึ่งเราจะเขียนโค้ดในส่วนของการติดต่อกับ เอ พี ไอ ของ เจ ดี บี ซี นะครับ เพื่อที่จะติดต่อกับ Database นั่นเอง ตัวจากนั้นก็จะมี เจ ที เอ นะครับ หรือว่า Java Transaction เอ พี ไอ แล้วก็ เจ ที เอส หรือว่า Java Transaction Service ก็ใช้จัดการกับ Transaction นะครับ เจ ที เอ ก็จะเป็น Interface ของ Transaction นะครับ ในระดับที่ Application ใช้ในการจัดการ Transaction ส่วน เจ ที เอส ก็จะเป็น Interface ของ Transaction ของ อี เจ บี นะครับ สามารถทำ Transaction แบบกระจายนะครับ ได้ภายใต้เซิร์ฟเวอร์ของผู้ผลิตนั้นๆนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมี J ทู อี อี Connector Architecture นะครับ อยู่ในส่วนของ Enterprise Java Service ก็จะเป็น Connector ที่ใช้สำหรับการ deploy ซึ่งสามารถที่เข้าถึงระบบต่างๆ Enterprise Information System นะครับ นอกจากนี้ยังมีการจัดการ เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ Java เอ พี ไอ for เอ็ก เอ็ม แอล หรือว่า เจ เอ เอ็กซ์ มี อาร์ เอ็ม ไอ นะครับ อยู่ภายในส่วนของ Enterprise Java Service ก็จะเป็น Remote Method Invocation นะครับสำหรับการติดต่อสื่อสารระหว่าง Object แบบกระจายนะครับ Object สอง Object ที่ทำงานกันอยู่คนละเครื่องก็สามารถที่จะใช้ อาร์ เอ็ม ไอ ในการติดต่อสื่อสารกันได้นั่นเอง นอกจากนี้มี เจ เอ เอ เอส นะครับ Java Authentication and Authorization Service ก็จะใช้ในการจัดการความปลอดภัยในส่วนของ J ทู อี อี นะครับ นี่ก็คือ environment ของ J ทู อี อี Java Enterprise Edition หรือที่ Java Enterprise Edition นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Client หรือว่าเครื่อง Client ที่เชื่อมต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตเข้ามายังเซิร์ฟเวอร์ที่ J ทู อี อี จัดการนะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของ Environment เพื่อที่จะทำหน้าที่ Connecting หรือว่าติดต่อกับ Database นะครับ ก่อนที่จะนำข้อมูลนะครับต่างตามความต้องการส่งผ่านไปยัง Client นั่นเอง ก็จะทำหน้าที่นะครับคล้ายๆกับ Web Server นะครับ คล้ายๆกับภาษา พี เอช พี นะครับ คล้ายๆกับภาษา เอ เอส พี ของ Microsoft นะครับ เครื่อง Client เชื่อมต่อ Request เอช ที ที พี ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เข้ามายังของ J ทู อี อี หรือว่า Java Enterprise Edition นะครับทำการ Response ข้อมูลกลับไปนะครับ โดยควบคุมเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทั้งในส่วนของ Database Server เองนะครับ เพื่อที่จะให้บริการข้อมูลต่างๆ อันนี้คือ J ทู อี อี ครับ เป็นการทำความรู้จักกับ J ทู อี อี นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Java Family ตัวแรกที่ Java สามารถที่จะทำงานในการสื่อสารบนระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าทำงานเป็น Java Web Server นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ